พ่อทองคำน่ารักมาก
พ่อทองคำก็น่ารักพ่อควานก็น่ารักด้วย
เขาเป็นช้างที่น่ารักมาก
อ่ะยิ้มหน่อย
น่ารักทุกคน
อาจารย์ยิ้มหน่อยอ่ะโอ้ยเดี๋ยว
กลัวไม่หลอก
เดี๋ยวกลัวไม่หลอก
ตาเนาะพ่อพจน์เนาะ ตายแล้ว
แล้วFC เขาไปช่วยเห็นว่าพ่อทางนี้ยุ่งกับอันนี้อยู่ ขอบหน้าครับพี่ดาวมักกะสันครับผมขอบพระคุณ
กาแฟ
ครับครับเฮงๆรวยๆเด้ออย่าไปถือสาผมเด้อ
รวยล้นเหลือ
ครับ
รวยล้นเหลือรวยไม่เลิก
ครับให้รวยให้รวยกว่านี้
แล้วก็ไม่เลิกรวย
พี่ดาวมักกะสันเดี๋ยวผมขอว่าพูดอีกนิดนึง
อะไร
อย่าถือสาผมเด้อ
โอ้ไม่ถึงหรอกเธอก็เหมือนแฟนฉันนะพูดยากอาบน้ำฉันนั่นถามน้องดูดิ แกคนละเป็นเนี้ยคนยโสแฟนเราอ่ะจะบอกให้เรารัก
เออ
แฟนฉันก็เหมือนกันละแกดี
ครับครับครับ
แล้ว
อ่ะ
เอาคนเดียวคบไปคบมาไม่มาตาย
อะ อะไรต่ออะไรนี่แบ่งเป็นชุดของใครของมันหรือว่าเปล่านี่
เขาจะแบ่งสมบัติกัน
โอ้ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะเดี๋ยว
ไปแบ่งกันเองอ่ะถึงนู่นอ่ะ
เดี๋ยวไปถึงนู่นเดี๋ยวเขาจัดการเองเออแบ่งมันดีก็มันง่ายดี เดี๋ยวแบ่งทุกคน โอ้โห มันผมจะติดกล้องไหมพี่ผมกลัวผมไม่ติดกล้องนะ โอ้โห
จับข้างบนตรงกลาง
อันนี้ของใครเนี่ยโอ้โหนางแบบเนี่ย โอ้โหดาวนี้น่ารักอยู่ ฮะ ดาวนี้น่ารักอยู่แต่ว่าคนนางแบบเนี่ย
แน่นอนนางแบบ
ครับ
พี่จะเล่าให้ฟัง
อะไร
พี่ดูตั้งแต่ น้องดาวเกิดใหม่คุณเสือไลฟ์
ครับ
ตั้งแต่ตะเลินผมยาวแล้วฝนตกบ้านตะเลินลูกเห็บ
ผมกับเสือมันยังเหมือนเดิม
โอ้
ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิม
ดูนะอุ้ยบอก
ครับ
ช้างแต่นี้
ครับ
จ้า
โอเค
น่ารักมากเลยนะ
ครับ
บอกแม่วอนะ
ครับครับครับโอเคโอเค
ชอบ
ขอบพระคุณเนี่ยพี่สุขอบพระคุณมาก
เราชอบช้างอยู่แล้ว
ครับ
คนพ่อเรานับถือพระพิฆเนศ
อ๋อครับผมก็มีน้องดาวก็ประสบในความสำเร็จในทุก ๆ อย่างของผม
จะว่างจังพระพิฆเนศคือน้องดาว
ครับ อ่ะพ่อเจ๊กพ่อเต็งมานี่หน่อย ก็พี่ดาวมักกะสันเหมือนกันแล้วแหละประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เจ็บไม่จนเฮงๆรวยๆโอ้สา
จนน่ะนั่งนับเงินทุกเดือน แสน
สาธุสาธุสาธุ
ให้ข้าวแฟน
อย่าให้ใหญ่ไป อะไรนะเมื่อกี้
ให้ยายพา
มักกะสันบอกว่าไม่ต้องให้ตังค์ยายไพ
อ้าวให้คนไม่ต้องบอก
ว้า
เข้าใจดาวเป็นเมีย
ทำไมต้องให้พ่อดาวทำไมไม่บอกยายบอลว่าต้องให้ตังค์พ่อดาวเหรอ
พ่อดาวก็ไปสินั่นแหละ ที่เหลือนั่นน่ะเอาไปเลย
ไม่ได้นี่นะไปเจอนะทุเรศมากเอารองเท้าเนี่ยจะ
มันกัดเท้าพี่ดาวมันกระจับมันกัดเท้า
ดู
มันกัดเท้าเดี๋ยวแป๊บเดียวผมก็ใส่เหมือนเดิมเนี่ยตอนนี้ผมก็ใส่อยู่
ดึงออกบอกว่านี่ใส่แล้วก็เอารองเท้า
ไม่ใส่แตะมา
มันก็มาอยู่พอดีผมมาใส่กระเป๋ามาด้วย
แตะดีแล้ว
จ้ะจ้ะ
โอ้สบายอันนี้ยาหายหมดแล้วเหรอ
ก็หมดแล้วมีผู้ใหญ่ใจดีท่าน
หมดแล้ว
จ้ะช่วยครับ
น้ำมันรถ จับข้างบนตรงกลาง
อันนี้ของใครเนี่ยโอ้โหนางแบบเนี่ย โอ้โหดาวนี้น่ารักอยู่ ฮะ ดาวนี้น่ารักอยู่แต่ว่าคนนางแบบเนี่ย
แน่นอนนางแบบดาวก็น่ารักนะ
ครับ
จะเล่าให้ฟัง
อะไร
ที่ดูตั้งแต่ น้องดาวเกิดใหม่คุณเสือไลฟ์
ครับ
ตั้งแต่ตะเลินผมยาว แล้วฝนตกบ้านตะเลินลูกเห็บ
ผมกับเสือมันยังเหมือนเดิม
โอ้
ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิม
ดูนะอุ้ยแบบ
ครับ
ช้างตัวนี้
ครับ
จ้า
โอเค
น่ารักมากเลยนะ
ครับ
บอกแม่วอนะ
ครับครับครับโอเคโอเค
ชอบ
ขอบพระคุณแม่พี่สุขอบพระคุณมาก
เราชอบช้างอยู่แล้ว
ครับ
คนชอบเรานับถือพระพิฆเนศ
อ๋อครับผมก็มีน้องดาวก็ประสบในความสำเร็จในทุกๆอย่างของผม
เขาจะว่างจะจังพระพิฆเนศคือน้องดาว
ครับ อ่ะพ่อเจ๊กพ่อเต็งมานี่หน่อย ก็พี่ดาวมักกะสันเหมือนกันแล้วแหละประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เจ็บไม่จนเฮงๆรวยๆโอ้สาธุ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 
จนน่ะนั่งนับเงินทุกเดือน ให้ข้าวกาแฟ ไม่ต้องให้
อย่าให้ใหญ่ไป อะไรนะเมื่อกี้
ไม่ต้องให้ยายพาย
ยายมักกะสันบอกว่าไม่ต้องให้ตังค์ยายไผ่
อ้าวแล้วให้คนไม่ต้องบอกอัน
ว้า
เข้าใจเมีย
ทำไมต้องให้พ่อดาวทำไมไม่บอกยายบอลว่าต้องให้ตังค์พ่อดาวเหรอ
พ่อดาวก็ไปสินั่นแหละ ที่เหลือนั่นน่ะเอาไปเลย
ไม่ได้นี่นะไปเจอนะทุเรศมากเอารองเท้าเนี่ยจะ
มันกัดเท้าพี่ดาวมันกระจับมันกัดเท้า
ดู
มันกัดเท้าเดี๋ยวแป๊บเดียวผมก็ใส่เหมือนเดิมเนี่ยตอนนี้ผมก็ใส่อยู่
ดึงออกบอกว่านี่ใส่แล้วก็เอารองเท้า
ไม่ใส่แตะมา
มันก็มาอยู่พอดีผมมาใส่กระเป๋ามาด้วย
แตะดีแล้ว
จ้ะจ้ะ
โอ้สบายอันนี้ยาหายหมดแล้วเหรอ
ก็หมดแล้วมีผู้ใหญ่ใจดีท่าน
หมดแล้ว
จ้ะช่วยครับ
น้ำมันรถ
แล้วFC เขาไปช่วยเห็นว่าพ่อทางนี้ยุ่งกับอันนี้อยู่ ขอบคุณนะครับพี่ดาวกระสันครับผมขอบพระคุณ
กาแฟ
ครับครับเฮงๆรวยๆเด้ออย่าไปถือสาผมเด้อ
รวยล้นเหลือ
ครับ
รวยล้นเหลือรวยไม่เลิก
ครับให้รวยให้รวยกว่านี้
แล้วก็ไม่เลิกรวย
พี่ดาวมากระสันเดี๋ยวผมขอว่าพูดอีกนิดนึง
อะไร
อย่าถือสาผมเด้อ
โอ้ไม่ถึงหรอกเธอก็เหมือนแฟนฉันนะพูดยากอาบน้ำฉันนั่นถามน้องดูดิ แกคนละเป็นเมียคนยโสแฟนเราอ่ะ
แล้วจะบอกให้เรารัก
แฟนฉันก็เหมือนกันละแกดีทุกอย่าง
ครับครับ
แต่ว่าแก อาบน้ำคนเดียว
อ่ะ
อาบคนเดียว
คบไปคบกันมาไม่หน้าตาดี
แล้วก็แฟน
อ่ะ
เหมือนกันเลยบอกแฟน
อะไรต่ออะไรนี่แบ่งเป็นชุดของใครของมันหรือว่าเปล่านี่
เขาจะแบ่งสมบัติกัน
โอ้ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะเดี๋ยว
ไปแบ่งกันเองอ่ะถึงนู่นอ่ะ
เดี๋ยวไปถึงนู่นเดี๋ยวเขาจัดการเองเออแบ่งมันดีก็มันง่ายดี
ตามตาม
เดี๋ยวแบ่งทุกคน โอ้โห มันผมจะติดกล้องไหมพี่ผมกลัวผมไม่ติดกล้องนะ โอ้โห
พ่อทองคำน่ารักมาก
พ่อทองคำก็น่ารักพ่อควันก็น่ารักด้วย
เป็นช้างที่น่ารักมาก
เอายิ้มหน่อย
ทุกคน
อาจารย์ยิ้มหน่อยอ่ะโอ้ยเดี๋ยว
โอ้ไม่หล่อ
เดี๋ยวกลัวไม่หล่อ
ตายแล้วพดเนาะ ตายแล้ว
ไหนไอ้ ฮะพี่ พี่แขกไหนไอ้ใส ว่าปอฟังเอาไว้ทำไมไหนว่าไปวัดอะไร
วัดแล้วเสร็จแล้ว
วัดเสร็จแล้วเหรอ วัดอะไรวัด
มันมีนู่น
ฮะ วัดรองเท้าเหรอ
วัดต้องติงอ่ะ
ฮะ วัดตรงติงอะไร
วัดต้องติง
วัดขาให้ตะเก๊กเนี่ย โอ้ปอบเอ้ยจะมาดีแท้ พี่กว่าวัดรองเท้าให้ ไปกินข้าวบ่ อ่ะกินข้าวเนี่ย
ช่วยอย่างเดียวแต่มันไม่มี
มือขาเมเนาะปานนั้นให้ FC วัดรองเท้าให้ มันมาแค่ดีเถอะ โอ้โหมีการเอาเชือกฟางใส่เชือกฟางเจ็บไปใส่ ไหนพี่แขกเชือกฟางไว้ไหน
ที่เขาอ่ะ
โอ้โหใส่มึงไง FC มึง คนคิดถึงเมียนะ โอ้โหจบถง ใส่มึง FC คนวัดไปไหนใส่มึง
จากคนเฮียใส่ดอก
ป้าดคนระดับนี้นะตะเจ๊ก
ได้แต่น้ำบัตร
มี FC เอาปอฟาง
นี่
นะ
มีแต่น้ำบัตร
บอแมนมี FC มีเอาเสียบปอฟางวัดรองเท้าให้ใส่ ทำดีได้ดีนะนี่ โอ้โหถ้าทำไม่ดีนะโดนพ่อดาว ทำอะไร ลงโทษได้ไหมปล่อยลง ทางด่วนเลย เดี๋ยวเรากินข้าวกัน
ทำโทษแล้วจะไปเอาตะลึงไปปล่อยเขาใหญ่คืนนี้แหละครับ